คุณผู้ชมคะ วันนี้ติ๊กและรุริได้มีโอกาสกลับมายังเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่า ญี่ปุ่นนั้นมาครั้งเดียวไม่พอ สำหรับติ๊กแล้ว คิดว่าที่คิวชูนี้ก็เช่นเดียวกัน มาครั้งเดียวคงไม่พอ เพราะว่าที่คิวชูนั้นมีอะไรน่าสนใจให้เราได้ชมอีกมากมายค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ลุลิได้พาติ๊กและคุณผู้ชมเดินทางมายังเกาะคิวชูอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะลุลิพาพี่ติ๊กและคุณผู้ชมมาที่จังหวัดอะไรคะ
โออิตะ
Oita จังหวัด Oita ค่ะ และสถานที่ที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ก็คือศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าอูซาจิงกุด้วยนะคะ
อุซะ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่เมืองอูซะค่ะ ก็เป็นชื่อศาลเจ้าตามชื่อของเมืองเลยนะคะศาลเจ้าอูซาจิงกุเนี่ยมีความสำคัญมากคำว่าจิงกุเนี่ยหากคุณผู้ชมได้ยินคำว่าจิงกุต่อท้ายศาลเจ้าที่ไหน หมายความว่าศาลเจ้านั้นนะมีความสำคัญมากค่ะ คือใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมของราชวงศ์หากจะเปรียบกับวัดในเมืองไทยก็คือวัดที่ลงท้ายด้วยวรมหาวิหารนั่นเองค่ะ ศาลเจ้าอุสะนี้สร้างขึ้นแบบฮาจิมังซุคุริ โดยออกแบบเป็นสองส่วนก็คือ ส่วนด้านนอกประกอบไปด้วยผนังขาวเสาแดง ตัดแถบสีดำและสีทอง จึงมีความสวยงามและเด่นมาก เสมือนกับที่ประทับยามทิวา แห่งเทพเจ้าผู้ปกป้องเมืองหลวง และคุ้มครองราชสำนัก และส่วนด้านในนั้นก็เปรียบเสมือนกับเป็นห้องบรรทมยามราตรีค่ะศาลเจ้าแห่งนี้ได้ถูกจัดให้เป็นศาลเจ้าชั้นนำใน 40,000 แห่ง ทั่วประเทศญี่ปุ่น ที่ส่วนใหญ่มักเรียกชื่อลงท้ายด้วยคำว่าฮะจิมังจิงกุ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ด้านการเชื่อมโยงพุทธศาสนากับลัทธิชินโต มาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 8 แล้วล่ะค่ะ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของศาลเจ้าแห่งนี้ก็คือการใช้สีลุลิ
ค่ะ
สังเกตไหมคะว่ามันจะสวยงามและสดใสมากเป็นการใช้สีส้มสีเหลือง
อืม
และดูหลังคานะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาที่ เรียกว่าเป็นหลังคาแบบโบราณ
อืมใช่
ติ๊กไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าอะไร ซึ่งมันเป็นคำว่า
อืม
thatch ก็คือเป็นหญ้าหลอดๆนะคะ แล้วก็เอามามุงหลังคาอัดแน่นเลยค่ะ อันนี้เนี่ยถือว่าหาน้อยแล้วนะคะที่จะมีแบบนี้
น้อยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ อาคารที่อยู่ด้านในนะคะ ไม่ใช่อาคารที่อยู่รอบนอกนี้ ที่เรียกว่าเป็น National Treasure ค่ะ สวยงามมาก และเวลามาที่นี่ลุลิบอกว่าแนะนำว่าจะต้องมาไหว้เทพเจ้า 3 แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือจุดแรกมาไหว้ตรงนี้ อันนี้คือเทพเจ้าฮาจิแมนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเทพเจ้าฮาจิแมนเนี่ยนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งการยิงธนูและการสงคราม ก็เชื่อกันว่าใครได้มาไหว้แล้วก็ขอพร จะประสบแต่ความโชคดีทำอะไรก็มีแต่ชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักกีฬาจะนิยมมาไหว้ขอพรที่นี่กันมากเลยค่ะ แล้วก็มีความเชื่ออีกนะ ว่าเทพเจ้าฮาจิแมนเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือจักรพรรดิโอจิ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 15 จักรพรรดิในตำนานของญี่ปุ่นค่ะ เมื่อเสร็จจากการไหว้ขอพรจากเทพเจ้าฮาจิแมนแล้วนะคะ ก็มาในตำแหน่งที่ 2 เทพเจ้าผู้หญิงนะคะ ก็จะต้องขอพรด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นเทพเจ้าผู้ชายค่ะ และตามหลักปฏิบัตินะคะ ที่เขาทำกันมาก็คือเวลาไปถึงเขาก็จะเอาเหรียญโยนลงไปก่อนนะคะ แล้วถึงโค้งคำนับ 2 ครั้ง ตบมือ 4 ครั้งขอพร เสร็จแล้วก็โค้งคำนับอีก 1 ครั้งเหมือนกันทุกจุดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อคุณผู้ชมเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าอูซาจิงกุนะคะ ก็มีคำแนะนำว่าเมื่อขึ้นไปสักการะบนเมนชรายหรือว่าบนศาลเจ้าหลักแล้ว ก็ในธรรมเนียมของเขาต้องลงมาศาลเจ้าแห่งนี้ ซึ่งเป็นศาลเจ้ารองด้วยค่ะศาลเจ้าหลักนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าที่ดูแลปกครองคุ้มครองทั่วประเทศนะคะ โดยมากแล้วจะสำหรับราชวงศ์จะสำหรับพระจักรพรรดินะคะ แต่ว่าสำหรับ คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยศาลเจ้าเล็กที่อยู่ด้านล่างนี้จะช่วยดูแลคุ้มครองปกปักรักษาค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากตัวอาคารศาลเจ้าหลักที่มีความเก่าแก่และมีความสวยงามนอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีความสำคัญต่องานศิลปะของญี่ปุ่นอีกด้วย ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกของชาตินะคะ ก็ยังมีอีกที่หนึ่งค่ะ ความสวยงามและความเก่าแก่ไม่แพ้กันเลย ก็คือสร้างขึ้นมาในประมาณยุคศตวรรษที่ 8 เช่นเดียวกัน ก็คือสะพานที่อยู่ทางด้านหลัง สะพานแห่งนี้มีชื่อว่า
クレハシ。
คุเรฮาชิค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าสะพานแห่งนี้นะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากสะพานอื่น ๆ ในประเทศญี่ปุ่นที่คุณผู้ชมเห็น เนื่องจากว่าสะพานนี้มีหลังคาคลุมค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เชื่อกันว่าสะพานนี้ถูกสร้างโดยคนจีนนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกันกับเกี้ยวที่ใช้แบกจักรพรรดินั่นเองนะคะ ก็จะมีหลังคาคลุม และสะพานแห่งนี้ในสมัยก่อนนั้นเป็นสะพานสำหรับใช้เฉพาะพระมหาจักรพรรดิและพระราชวงศ์รวมไปถึงคนส่งสารของพระมหาจักรพรรดิเท่านั้นค่ะ ส่วนคนธรรมดาอื่นๆนะคะ ก็จะให้ไปใช้สะพานอื่นๆแทนค่ะ กิจกรรมที่เป็นของขึ้นชื่อ หรือเรียกว่าหนึ่งในสิ่งที่ควรทำเมื่อได้เดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นก็คือการแช่อองเซ็นค่ะ แต่วันนี้ติ๊กกับรูริไม่ได้มาแช่อองเซ็นธรรมดานะคะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น คุณผู้ชมต้องตามติ๊กและรูริไปชมกันค่ะ
อันนี้ออนเซ็นทรายนะคะ
เป็นอองเซ็นทรายขึ้นชื่อมากที่สุดบนเกาะคิวชูและนอกจากนั้นแล้วยังขึ้นชื่อในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในจะเป็นอองเซ็นทรายแต่เป็นแบบ public อองเซ็นค่ะ อาคารนี้เป็นไม่ใช่อาคารรุ่นแรกนะ ครั้งแรกเลยเขาสร้างขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1879 แต่สร้างเป็นอาคารที่มีหลังคาไม้ไผ่ค่ะ แต่ต่อมาในปีคริสตศักราช 1938 ถึงได้เปลี่ยนมาเป็นอาคารแบบนี้นะคะ แล้วด้านหน้าเนี้ยกระเบื้องด้านหน้าก็เป็นแบบของจีนค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตั้งอยู่ในเบปปุ แล้วเบปปุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าที่เบปปุเนี่ยมีแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
ญี่ปุ่น
ทาเคกาวาระอองเซ็นนี้เป็นโรงอาบน้ำตั้งแต่สมัยเมจิที่มีอายุเก่าแก่กว่า 120 ปี ลักษณะของห้องอบทรายที่นี่เป็นห้องโถงเพดานสูงทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัด แม้เป็นบรรยากาศแบบปิด แต่ด้านในกลับโอโถง และดูมีวัฒนธรรมที่ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน สมกันกับที่ได้ติดอันดับ1ใน 10 อองเซ็นที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ นอนแช่อยู่ในนี้ประมาณ 10 นาที รู้สึกดีจังเลยค่ะ ถ้าถามว่าสามารถทำได้บ่อยแค่ไหน เพียงแค่พักร่างกายทุกๆ 6 ชั่วโมง คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมานอนแช่อองเซ็นทรายสบายๆ แบบที่ติ๊กและลูลี่ทำได้อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ บริเวณทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดโออิตะนั้น เป็นแนวชายฝั่งทอดยาวจากเหนือลงสู่ใต้ จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่อาศัยอยู่ในทะเล มีความเฉลียวฉลาด และมีความเป็นมิตรกับผู้คน ติ๊กกำลังพูดถึงโลมาค่ะคุณผู้ชม ที่โออิตะนี้มีโลมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาโลมาขึ้นมา น่าสนใจใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าโลมาที่โออิตะนี้จะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน คุณผู้ชมคะน่ารักจังเลยค่ะ ที่นี่มีชื่อเรียกว่าอะไรนะ สถานที่นี้
อ่ะ つくみ
ซูคุมิค่ะ
つくみ
ที่ซูคุมินะคะ เราสามารถที่จะมาดู dolphin show นะคะ ซึ่งเป็น dolphin ที่มันไม่ได้อยู่ในสระน้ำแต่อยู่ในกระชังอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเชื่อมต่อกับทะเล โชว์ความน่ารักน่ารักของ dolphin เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปกับ dolphin ได้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่เพียงแต่เด็กๆนะคะ เด็กที่มาที่นี่จะต้องติดใจจะต้องมีความสุข ไม่เพียงแต่เด็กๆ เพราะว่าติ๊กก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ ทุกเพศทุกวัยค่ะจะมีความสุขไปกับความน่ารักของดอลฟินแสนรู้หรือว่าโลมาแสนรู้นี้นะคะ เชื่อได้เลยค่ะ คุณผู้ชมมาคุณผู้ชมก็อยากจะอยู่กับเขาอย่างนี้ละค่ะ ที่อุมิทามะ Experience Park หรือว่าซึคุมิ Dolphin Island นี้เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอุมิทามาโกะกับเมืองซึคุมิ ซึ่งเมืองซึคุมินั้นมีโลมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในท้องทะเล จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้คนได้สัมผัสวิถีชีวิตของโลมาอย่างใกล้ชิด และสร้างจิตสำนึกในการช่วยอนุรักษ์โลมา นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการแสดงความสามารถของโลมาและสัตว์ต่างๆอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเด็กอายุ 4 ขวบขึ้นไปนะคะ ถ้าคุณว่ายน้ำได้นะคะ ก็สามารถที่จะลงมาว่ายน้ำกับดอลฟินได้ ถ้าตัวใหญ่เขาก็จะคัดเลือกที่ดอลฟินตัวใหญ่ๆมาให้ นี่เด็กคนนี้กำลังจะว่ายอีกท่าหนึ่งแล้วค่ะ โลมาเหล่านี้ก็เป็นโลมาที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่โลมาเลี้ยง เพียงแต่ว่าเขาเอาเข้ามาฝึกค่ะ แล้วตรงนี้เป็นน้ำทะเลธรรมชาติจริงๆ ที่เชื่อมต่อกับทะเลข้างนอก แล้วเสร็จแล้วก็ทำเป็นกระชังขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เนี่ยดอลฟินหรือว่าโลมาแต่ละตัว ครูผู้ฝึกก็จะต้องตัวไหนตัวนั้นนะคะ อย่างนี้บ่อนนี้เป็นต้นเขาก็จะเลี้ยงโลมา3ตัวอยู่ในนี้ แล้วก็ครูผู้ฝึกพอเวลาถึงที่เวลาให้อาหาร เขาก็จะรู้เขาก็จะมาหาครูผู้ฝึกของเขา ด้วยการชินกับคนที่เขาเคยอยู่ใกล้ชิดด้วยค่ะ ใช้เวลาถึง2ปีกว่าที่จะเชื่องแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง โชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบนี้ละค่ะ ดูสิดูถึงความน่ารักของเขานะคะ โตโยต้าสานต่อที่พ่อทำไกลแค่ไหนก็ไปถึง สำหรับรายการผจญภัยไร้พรมแดนในปีนี้ ติ๊กยังคงพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยว สัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในประเทศไทย ที่เป็นเอกลักษณ์กันเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้ติ๊กจะพาคุณผู้ชมร่วมออกเดินทางไปกับคาราวานทำดีเพื่อพ่อกันค่ะ คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี ร่วมกันกับรายการผจญภัยไร้พรมแดน เราจะไปเที่ยวตามรอยพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันค่ะ และในวันนี้สมาชิกของเรานะคะ 70 คนค่ะ เราจะไปร่วมกันเที่ยวตามรอยพระบาทของพระองค์นะคะ แล้วก็ไปทำความดีเพื่อพ่อกันที่จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับวันนี้พิเศษมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะมาเรียนรู้วิถีไทยกันที่นี่นะคะ โดยวันนี้ที่บอกว่าพิเศษ เพราะว่าติ๊กมีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะ แขกคนนั้นนะคะเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น จากเกาะคิวชูเชียวละค่ะ เธอผู้นั้นก็คือรุริซังนั่นเองค่ะฮัลโหลรุริ
สวัสดีค่ะ
รุริรู้สึกยังไงคะจะได้ไปเที่ยวที่เมืองไทยกับพี่ติ๊กซังในวันนี้
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
คุณผู้ชมคะและสถานที่แรกนะคะ ที่ติ๊กจะพาลูลีและคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมเป็นเส้นทางตามรอยพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ ถึงแม้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะไม่เคยเสด็จมา แต่สถานที่แห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาตามพระปณิธานของพระองค์ท่านที่ต้องการให้ราษฎรของพระองค์เนี่ยนะคะ อยู่ดีกินดี ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อให้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ก็เลยมีพระดำริให้สร้างอุทยานการอาชีพชัยพัฒนานี้ขึ้นมา และหลังจากที่สร้างมาแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพให้กับราษฎรของพระองค์ที่อาศัยอยู่ในเขต จังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงกันค่ะ การได้เดินทางมาอุทยานการอาชีพทั้งที วันนี้ติ๊กและสมาชิกคาราวานทำดีเพื่อพ่อ ก็ขอฝึกอาชีพ เรียนรู้การพับดอกบัวแบบราชสำนักกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เจ้าหน้าที่จากอุทยานการอาชีพ มูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมค่ะ จะมาสอนให้ สมาชิกในคณะคาราวานทำดีเพื่อพ่อนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมเราพับดอกบัวแบบราชสำนักค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะหาได้น้อยนะคะ ตามท้องตลาด วันนี้ติ๊กก็เลยพาลุลิมาเรียนรู้วิถีไทยของเราด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเสร็จแล้วค่ะ เป็นดอกบัวที่สวยงามมาก การพับแบบนี้นะคะก็เคยพับค่ะ แต่ไม่เคยพับจนกระทั่งถึงเห็นเกสรนะคะ วันนี้ได้ประสบการณ์ว่าการพับดอกบัว พับให้เปิดหมดทั้งหมดนะคะ ก็จะยิ่งสวยค่ะ เหมือนกับความเบิกบานนั่นเองนะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบดอกพิกุลค่ะ นอกจากการพับดอกบัวแบบพิกุลแล้ว ติ๊กและสมาชิกคาราวานทำดีเพื่อพ่อ ยังได้ลองพับดอกบัวแบบตรีรัตน์และลาวันอีกด้วย ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป เรียกว่าได้เรียนรู้จากที่นี่แล้ว คุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ในการพับดอกบัว เพื่อถวายพระหรือว่าบูชาพระที่บ้านอีกด้วยค่ะ
ทำได้แล้ว ง่ายมากสนุกด้วย
ได้ดอกบัวสวยๆกันแล้ว มาถึงจังหวัดนครปฐมทั้งที สถานที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ และคุณผู้ชมจะต้องเดินทางมาเยือน ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐมก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยค่ะ ลุลีวันนี้เดินทางมานครปฐมพี่ติ๊กพาลุลิมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย
ค่ะ โอ
ใน้จังหวัดนครปฐมนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือพระปฐมเจดีย์
เจดีย์
ไม่เพียงแต่คนนครปฐมนะคะ ที่ให้ความเคารพนับถือคนทั่วประเทศไทยเลยแหละ
โอ
และที่นี่นะศักดิ์สิทธิ์มาก
้ ค่ะ เหรอ
ดังนั้นเนี่ยพี่ติ๊กก็เลยจะพาลุลิแล้วก็พาคุณผู้ชมมาขอพรที่องค์พระปฐมเจดีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระร่วงโรจนฤทธิ์จ้า
โอ้ โอ้
พระปฐมเจดีย์เป็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่รูประฆังคว่ำมีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย โดยสันนิษฐานว่าได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐมค่ะลุลีที่เราไหว้เมื่อกี้เนี่ยเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คือพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระสมัยทวารวดีนะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากที่สุดเลย แล้วศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
คนทั่วไปจะให้ความเคารพนับถือ แต่อีกสถานที่หนึ่งเนี่ยที่พี่ติ๊กจะพาไปลุลิไปไหว้ขอพรนะคะ ไปไหว้ทำความเคารพ ก็คือพระสรีลังคารของรัชกาลที่ 6 การผจญภัยของติ๊กและรุริ พร้อมทั้งสมาชิกขบวนคาราวานทำดีเพื่อพ่อ จังหวัดนครปฐมยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางต่อไปทำกิจกรรมและเรียนรู้สถานที่ ซึ่งถูกซุกซ่อนอยู่ในจังหวัดนครปฐมกันต่อค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรเป็นที่ไหนนั้น เราไปรอติดตามชมกันในรายการผจญภัยไร้พรมแดนวันเสาร์หน้า เวลา 21:50 น.